Wealthy Shipping ของเราสามารถนำเข้าสินค้าได้เกือบทุกชนิดเลยค่ะ สินค้าที่สามารถนำเข้าได้และควรหลีกเลี่ยง มีสินค้าอะไรบ้าง วันนี้เซลล์อามี่จะมาแจ้งให้ทราบนะคะ สินค้าที่สามารถนำเข้าได้ก็จะเป็นสินค้าทั่วไปค่ะ อย่างเช่น เสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า ของใช้ภายในบ้าน อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์สัตว์เลี้ยง รวมไปถึงเฟอร์นิเจอร์ หรือเครื่องจักรชิ้นใหญ่ๆ ทางเราก็สามารถนำเข้าได้นะคะ แต่สินค้าที่ควรหลีกเลี่ยงในการนำเข้าก็จะเป็นสินค้าที่แตกหักง่ายค่ะ หากสินค้าที่แตกหักง่าย ทางเราค่ะจะแนะนำให้คุณลูกค้าตีลังไม้ และส่งสินค้าทางเรือ เพื่อป้องกันสินค้าเกิดความเสียหายค่ะ และสินค้าที่ผิดกฎหมายที่ทางเราไม่รับนำเข้าเลยนะคะ ได้แก่ สิ่งมีชีวิต เงินตรา สารเคมี วัตถุที่ระเบิดง่าย มีดของมีคม และสารเคมีค่ะ สำหรับใครนะคะที่ไม่แน่ใจว่าสินค้าของคุณลูกค้าสามารถนำเข้าได้ไหม สามารถทักมาสอบถามเราได้เลยค่ะ ทางเราจะตรวจสอบและให้ข้อมูลกับคุณลูกค้าอย่างรวดเร็ว Wealthy Shipping บริการรับนำเข้าสินค้าจากจีนแบบครบวงจร ถูก ดี มีคุณภาพ ต้อง Wealthy Shipping ค่ะ